Hi สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกับพัดอีกแล้วนะครับในคลิปนี้ Hi จอยเรามากิน Omakase ในย่านบางนานะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าปังมากๆ เพราะว่าเขามาในคอนเซปต์แบบว่า Omakase ในการเสิร์ฟครั้งนี้นะครับ ในการกินครั้งเนี้ยมันไม่เหมือน
ที่อื่น
ที่อื่น แล้วก็ไม่เหมือนทั่วไป เพราะว่ามันมีการเสิร์ฟแบบ mix and match เยอะแยะไปหมด เอาเป็นว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน เออ
เดี๋ยวต้องมาลองต้องมาลอง
เออเดี๋ยวต้องมาลองที่ร้าน Shokappo วันนี้กี่คำนะครับเชฟ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด คำเอาให้จุกๆไปเลย แต่ก่อนอื่นนะครับ ฝากกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
กดไลค์กดแชร์
กระดิ่ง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 เย้ วันนี้มากินกับสมาชิกหลายท่านมาก เดี๋ยวแนะนำก่อนวันนี้น้องจอย
Enjoy ค่ะ คนนี้คนเดิม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่เบอร์รี่หญิงนะคะ น้องซีนโห
อ่ะแล้วก็มี
ฮัลโหล
พี่กันนะครับแล้วก็
สวัสดีครับ
น้องแบมนะครับ
เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยแตกต่างจากร้าน Omakase ร้านอื่น
อยากรู้เหมือนกัน
อยากรู้เรามาดู
ก็ไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เที่ยงอ่ะ
<laughs> ใช่ก็ไม่ได้ก็แต่เดียว
อ่าโอเคได้เลย เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ ให้ความรู้นิดนึงการทาน Omakase นะครับ คือคนไทยเนี่ยเข้าใจว่าเป็นการทานแบบซูชิหรือเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นคำๆนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นการที่รังสรรค์โดยเชฟนะครับ ก็คือเมนูเนี่ยที่จะออกมาแต่ละคำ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 ที่เรียกว่า Omakase เนี่ยเป็นเมนูที่อยู่ในร้านแล้วเชฟเนี่ยอยากจะทำให้กิน นี่ก็คือที่มาของ Omakase นะครับ ถูกไม่ถูกเดี๋ยวค่อยไปดูอีกรอบปกติเนี่ย Omakase ใช่ไหมมันก็จะมีการเสิร์ฟแบบหลาย ๆ แบบนะครับ เสิร์ฟเป็นคำด้วย เสิร์ฟเป็นเฉพาะเนื้อปลาอย่างเดียวหรือเสิร์ฟเป็นซุปนะครับ แต่อันเนี้ยคือชื่อร้านเนี่ยก็บอกอยู่แล้วว่า Shokappo นะครับไอตัวคำว่าคัปโปะด้านหลังเนี่ยภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันหมายถึง
ปกติ Omakase อะจะมีแค่แบบว่าเป็นคำเป็นคำเป็นซูชิเออแต่คาโปะเนี่ยมันจะมีแบบเป็นปิ้งเป็นย่างเป็นต้มมีของร้อนด้วยอ่ะ
อ่า อ่าโอเค ครบถ้วนแล้วก็คือมีครบทุกอย่างนะครับ ที่นอกเหนือจากการเสิร์ฟปลาดิบทั่วไป
ใช
เอ่ อ ร้านนี้ก็คือพิเศษกว่าร้าน วาซาบิก็คือยืน อันนี้คือเพิ่งตายเมื่อกี้นี้นะครับ สดมาก คือเหมือนไปกินที่ทะเลเองเลยอ่ะคำแรกก็ไปแล้วนะครับ
ครีม purée ที่อยู่ด้านในเนี่ยจะเป็นตัวครีม purée ที่เราทำมาจาก corn sauce นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นตัวโฮตารุอิกะหรือว่าเป็นปลาหมึกหิ่งห้อยช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงสิ้นสุดของ seasonal แล้วนะครับด้านบนสีเขียวๆก็จะเป็นใบคิโนแมะนะครับผมเป็นพืชสมุนไพรของที่ญี่ปุ่น
เซอร์ไพรส์มาก เพราะว่าปกติแล้วอ่ะเวลาเราทาน Omakase ใช่ไหมน้องแบบ เราจะแบบว่าเดาได้ ว่าเอ้ยต้องเป็นปลาอย่างแน่ๆเลย แต่อันนี้ก็คือแบบว่านอกจากจะฟังเชฟไม่ออกแล้ว <laughs> ยังต้องมาเดาอีก
เราไม่ออกว่าจะได้กินอะไรเมื่อไหร่ฉันจะได้กินปลาดิบเนี่ย
สำหรับต่อมาตัวนี้ก็จะเป็นโฮตาเตะหรือว่าเป็นหอยเชลล์นะครับผมที่เรานำมาหมักกับสาหร่ายคอมบุนะครับผมเป็นการคอมบุจิเมะเพื่อเพิ่มรสชาติแล้วก็เพิ่มกลิ่นของตัวสาหร่ายเข้าไปในตัวหอยนะครับผมไหนหลักการการกินต้องทำยังไงนะครับ
คือหลักการการกิน Omakase นะคะเราต้องกินคู่กับสาเกยูหรือยูสุเพราะว่าสาเกมันจะทำให้รสชาติของปลาเนี่ยมันดึงขึ้นมาแล้วเราก็จะได้รสชาติของปลาแบบเต็มคำแบบไม่รู้ว่ามันมันไปคู่กันได้ยังไงคือลองแล้วเป็นแบบสิบสิบร้านถ้ากินกับสาเกเนี่ยก็คือปังเพราะฉะนั้นอ่ะเราไม่ได้กินแอลกอฮอล์เพื่อความเมาความบันเทิงหรืออะไรแต่เรากินสาเกเพราะมันเป็นวัฒนธรรมของการกิน Omakase ค่ะทุกคนต้องลอง
หอยเชลล์นะครับ มันมีความสด มีความสดเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วพอเคี้ยวกับแอปเปิลเนี่ยมันมีความหวาน แล้วก็ประกอบกับแบบ
อร่อยมากอ่ะ
ยูสุ อร่อยมาก คู่ควรมากนะครับ ควรจะมาทานกันนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ลุ้นโคตรๆเลยอ่ะสามคำก็
สรุปสาม
work แล้วนะ จอยลุกกลับบ้าน
คำนี้เต็มสิบรสชาติคือหอยสดบวกกับซอสราดอุ้ยคำนี้ดีมากเต็มสิบ
ซากุระมัตสึนะครับผมหรือว่าเป็น ocean trout นะครับผมส่วนตัวปลาเนี่ยจะคล้ายๆกับสีคล้ายๆแซลมอนนะครับผมแต่เป็นตัวปลาขนาดเล็ก ตัวนี้เรานำไป smoke กับเปลือกไม้ดอกซากุระนะครับผม
ทีแรกเข้าใจว่าเป็นบัวลอยนะนี่ เหมือนบัวลอยมาก เออ แต่จริงๆในนี้คือมีหลายอย่างมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส้มโอ เป็นไข่ปลา แล้วก็ อ๋อ นี่ไง มีเนื้อปลาด้วย มีปลาแซลมอนด้วยเนี่ย มีความแบบสโมกลมควัน นี่เลยเห็นไหมบอกแล้วว่าคัปโปเนี่ยไม่ได้เป็นแค่การเสิร์ฟแค่โอมากาเสะทั่วไปเออมันยังมีตัวอื่นอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นต้มเป็นนึ่งเป็นย่างเป็นปิ้ง
ปิ้งย่าง
เมนูต่อไปนะครับเป็นเป่าฮื้อซูชิและซาซิมินำเข้าไม่ใช่คือเป่าฮื้อนะครับใหญ่มากๆแต่ถ่ายไม่ทันเพิ่งเคยเห็นแบบเป่าฮื้อที่มาแบบตัวใหญ่
เป่าฮื้อคืออะไร เออตัวใหญ่ขนาดไหน
โอ้ต้องบอกก่อนว่าที่เนี่ยบอกใหญ่แบบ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 ไม่มีใครเบรก
มาก ตัวเท่าเนี้ย เป่าฮื้อ เมื่อกี้เนี้ยล้างปาก ทั่วไป
อ๋อ
สิบเจ็ดคำอะครับคุณผู้ชมเออ main course จุกๆใครอยากมาทานนะก็ต้อง search มาเลย
คือต้องบอกว่าอิ่มมากแล้วก็ให้เยอะมากแล้วก็จุกมากเป็นการกินโอมากาเสะครั้งแรกในชีวิตที่รู้สึกว่าแบบโคตรอิ่ม ที่นี่เขาบอกว่าเชฟทำของหวานอร่อย
ใช่ลักษณะเหมือนไก่ทอดเลยเราว่ากล้วยป้ากล้วยทอดป้า
เราว่ากล้วยทอดเดี๋ยวเราลองมาชิมกันว่าเป็นอะไร
กล้วยทอดกับไอติม
ดู react เมื่อกี้
มึงจะแล้ว อิ่มมาก
ในราคานี้คือต้องบอกก่อนว่าคุ้มมาก
ใช่
เพราะว่า main course เขาเนี่ยหลังจากที่เรากินของหวานล้างปากแล้วเขายังมี main course อีกสามอย่างแล้วก็ของหวานอีกสามอย่างแค่หกอย่างนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้ว
เอาเป็นว่าเปลี่ยนเถอะครับที่จะพาแฟนไปเดทแบบ fine dining อะ โอมากาเสะนะครับตอบโจทย์เลยครับและที่สำคัญนะครับราคานี้คือคุ้มมากๆเพราะว่าได้ทั้งหมดสิบเจ็ดคำแล้วเปิดเปิดประสบการณ์ก็คือ experience ใหม่เลยโดยที่แบบไม่ต้องทานโอมากาเสะแบบเป็นคำๆที่มีแต่ปลาที่มันจำเจอีกแล้วเออแต่อันนี้คือมาหมดเลยไม่ว่าจะเป็นนึ่งเป็นต้มทอด ชิมก่อน อร่อยมากอ่ะ อร่อยครับ ไม่ห่วงทัฟเฟิลเลย และที่สำคัญเมนูนี้นะครับทัฟเฟิลคือเยอะมาก เพื่อนๆครับนี่ก็คือไฮไลท์เลยนะครับสำหรับคอร์สนี้เพราะว่าน้องจอยไปแล้วเรียบร้อย
อิ่มมาก
อิ่มมากเออสิบเจ็ดคำก็คือจุกๆไม่ไหวนะจนแบบ
ไม่ มันใช้คำว่า คือปกติอ่ะ กินซูชิอ่ะ ก็คือ ก็อิ่มนะ แต่อันเนี้ยคูณสอง
อ่า อ่า
แบบอิ่มแบบอิ่มแบบอิ่มมากจริงๆ ทุกคนต้องเคยเป็นว่าอิ่มจนเหนื่อยอาการมันเป็นยังไง เป็นแบบนี้ละค่ะ
อื่นๆไง
บอกเลยว่าอิ่มจุใจกลับบ้านไปนอนหลับแน่นอนค่ะ
มึงแต่เขาบอกก่อนนะว่าเชฟอะจริงๆแล้วอะถนัดเรื่องของหวานมากสายหวานคือต้องมาโดนนะครับ
ว่า ไง เป็นยังไงบ้างคะกับ SHO Kappo
อ่าอ่าอ่านถูกไหมต้องเข้าใจนะครับว่าภาษาญี่ปุ่นคืออ่านยากนิดนึงหมดไปแล้วนะครับสำหรับสิบเจ็ดคำนะครับโอมากาเสะนะฮะก็มีหลากหลายเมนูมากๆเออ
แต่เอาจริงว่าคือแปลกใหม่ทุกเมนูเลยนะ
เอาจริงๆถ้าย้อนกลับไปดูที่ต้นคลิปนะครับก็พูดคำนี้จนท้ายคลิปก็ยังพูดคำนี้อยู่ว่ามันมีอะไรที่แปลกใหม่จริงๆนะครับสำหรับการทานโอมากาเสะนะครับทั้งหมดสิบเจ็ดคำสำหรับสิบเจ็ดคำนี้ราคาเท่าไหร่ครับน้องจอย
ใช่ ใช่
หกพันเก้าร้อย
หกพัน
บวกๆนะครับราคานี้ต้องบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ
ก็เอาเป็นว่านะคะมาที่นี่นะคะ
ทำไมคิดมาจากไหนเนี่ย
SHO Kappo นะคะ by ฮาจิเมะ
เออ อ่า ครับผมตั้งอยู่ที่โครงการ Little Walk นะครับสาขาบางนานั่นเองนะครับก็คือมาได้
ใช่ค่ะ
search ง่ายๆเลยนะครับ location ของร้านมีเออเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับราคานี้มันต้องบอกเลยว่าต้องมาโดนเท่านั้นนะครับราคานะครับมาชี้แจงเมื่อสักครู่น้องจอยได้บอกว่ามีหลายราคามากๆนะครับมีทั้งหมดสามราคาด้วยกันนะครับก็มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สามพันห้าร้อย บาทบวกๆนะครับแล้วก็ สี่พันเก้าร้อย บาทบวกๆนะครับรวมถึงคอร์สที่เรากินด้วย หกพันเก้าร้อยบาทบวกๆนะครับบวกๆนี้ก็บวกแบบค่าน้ำ
หกพันเก้าร้อย ใช่ค่ะ
ที่เรากินไปเยอะมากๆเลยเออนะครับและที่สำคัญนะครับรอบการบริการของเขาก็มีหลายรอบมากๆไม่ว่าจะเป็นเที่ยงนะครับหกโมงเย็นสองทุ่มเปิดทั้งหมดสามรอบด้วยกันนะครับสำหรับรอบเที่ยงนะครับเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ก็สามารถมาทานกันได้เปิดทุกวันนะครับตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์เลยนะครับโครงการก็หาง่ายมากๆนะครับ Little Walk บางนา
อยู่ติดถนนเลย
ติดถนนเลยนะครับเลี้ยวเข้ามาก่อนมาจอดรถ
ใช่
<laughs> แล้วก็ค่อยเดินเข้าร้านอย่าลืมนะครับมาได้นะครับมาชิมฝีมือเชฟกันนะครับมาลิ้มลองได้นะครับที่นี่เลย
ที่
โชกระโปง
SHO Kappo พูดพร้อมกันดีเหมือนปิด
โช คัปโป
อ่ะห้าสี่สามสองโชคาโปะ
รายการอะ โช คัปโป
by ฮาจิเมะนะครับ
by ฮาจิเมะค่ะ บ๊ายบาย
เลยแล้วก็บางทีก็แอบมียื่นให้บนมือด้วยเออ
ไม่แอบยื่นให้เลยแกไม่แอบ
แต่ว่าถ้าถ้าพูดไม่ดีอ่ะมีดอ่ะ มีดยาวๆอ่ะ <laughs> เจจอดเลยนะ